ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Digimon Chronicle Review กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Digitalmonster X Ver สาม นั่นเอง ถ้าเกิดผมมารีวิวช้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงมือนี้ใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการรีวิวที่มาฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปี Digitalmonster นั่นเองนะครับผม ซึ่งนอกจาก Digitalmonster X Ver สาม แล้วเนี่ย ผมก็ยังมีอะไรอย่างอื่นมารีวิวด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมรีวิวกันนะครับ เรามาชมตัวอย่างแพ็กเกจคร่าวๆของ Digitalmonster X Ver สาม กันเลยดีกว่าครับ อ่าหลายๆคนนะครับก็จะได้เห็นแพ็กเกจคร่าวๆของ Digitalmonster X Ver สาม กันไปแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเคยแกะสีไหนออกมาเล่นแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าสีเหลืองนั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Digitalmonster X Ver สาม นี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ไปชมกันเลย ตัวเครื่องนะครับที่ผมแกะออกมารีวิวนั่นก็คือตัวเครื่องของสี yellow นั่นเองครับ สีที่ข้างหน้าเป็นรูปของกันคูมอน X นั่นเองนะฮะ อ้าวง่วงเฉย ระบบทุกอย่างนะครับยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับ เหมือนกับ Digitalmonster X Version หนึ่ง แล้วก็ X Version สอง นั่นเองนะครับ โดยเมนูก็จะเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ใครที่ยังไม่เคยชมการรีวิวของเวอร์ชันหนึ่งหรือเวอร์ชันสองก็ดีนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ปุ่ม i ตรงนี้ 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 ตรงที่นิ้วชี้อยู่เนี่ย สามารถเข้าไปที่ปุ่ม i ได้นะครับ ก็จะสามารถไปรับชมตัวรีวิวของ Digitalmonster X Version หนึ่ง แล้วก็ X Version สอง นะครับผม ซึ่งสำหรับ X Version สาม เนี่ย มีอะไรแตกต่างจาก X Version หนึ่ง บ้าง ต้องขอบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับ เพียงแต่ว่าลูกเล่นของ X Version สาม เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนะครับ ตรงที่ว่าหนึ่งเลยมันมีดิจิทามะพิเศษนะครับ นั่นก็คือดิจิทามะของเดียโบโลมอนเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราสามารถเลี้ยงได้เจ้าเจสมอน X Antibody นะครับ และกันคูมอน X Antibody นะครับ เราสามารถนำมันมา battle กัน แล้วมันจะเปลี่ยนร่างนะครับ กลายเป็นเจสมอน จี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ นอกจากที่เราจะได้ map พิเศษแล้วเราก็ยังได้เจ้าตัวดิจิมอนตัวใหม่ด้วยนะครับ นอกจากนั้นไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นพารามิเตอร์ให้อาหาร ตอนนี้ผมเลี้ยงเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่สามแล้วนะครับ ที่เลี้ยงได้ก็จะเป็น เครเนียมอนนะครับ X Antibody แล้วก็ Holy Dramon X Antibody นั่นเอง อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนจากเจ้า นี่เป็น Holy Dramon X Antibody ก่อนนะฮะ ซึ่งณตอนนี้นะครับ ผมรอแค่ Holy Dramon เปลี่ยนร่างเป็น Royal Knight เท่านั้นเองนะครับ ณตอนนี้ผมมาถึง Area ที่ สี่สิบ แล้วเห็นไหม สิ่งที่พิเศษของ Digitalmonster X Version สาม นะครับ นั่นก็คือ Digimon ที่มีเยอะกว่า เรียกได้ว่าเยอะมาก เยอะกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น X Version หนึ่ง หรือ X Version สอง ก็ตามนะครับ ทั้งๆที่ X Version สอง ก็เห็นว่ามี Digimon เยอะอยู่แล้วใช่ไหม อันเนี้ยมีเยอะกว่า X Version สอง อีก ใครที่ซื้อ X Version สาม มาแล้วเป็นคนที่ชอบเหล่า Royal Knight อยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าแฟนๆ Royal Knight นี่มีกันแบบแน่นเอียดแน่นอนนะครับ ก็คิดว่าคงไม่ผิดหวังกันสำหรับ X Version สาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี Yellow หรือสี Blue นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปสรุปสำหรับเจ้าตัว Digitalmonster X Version สาม นี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปชมกันเลย ปั๊บ โอเค เอาละครับ เราก็จะมาสรุปสำหรับ Digitalmonster X Version สาม นี้กันนะครับผม อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็คล้ายกับ Digitalmonster X Version หนึ่ง แล้วก็ Version สอง นะครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นตัวเมนู X เอ ไอ แล้วก็วิธีการเล่นทุกอย่างวิธีการเลี้ยงทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือเราต้องตะลุย map เพื่อปลดล็อกสายการพัฒนาที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ตะลุย map ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะเคลียร์ arena จนจบนั่นเองนะครับ โดยรวมประมาณนี้สำหรับ Digitalmonster Series X นั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปติดตามพวกเพจซื้อขาย Digitalmonster ดูก็ได้นะครับ ผมน่าจะยังคงมีอยู่นะสำหรับใครที่ไม่ทัน Digitalmonster Series X นะก็ไม่เป็นไรนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับทางบันไดได้ออก product ตัวใหม่ออกมา นั่นก็คือ Digimon Pendulum Series Z นั่นเองนะครับผมเราต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามการรีวิวในครั้งต่อๆไปให้ดีนะครับผม อย่างที่เราบอกกันในต้นคลิปนะครับว่าวันนี้นะครับเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปี Digitalmonster นะครับผม วันนี้นอกจากเราจะมารีวิว Digitalmonster X Version สาม ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วเนี่ย ผมก็ยังจะมีการรีวิวพิเศษนะครับ ที่จะออกมาเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปี Digitalmonster นะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเราไปชมกันเลยครับผม ไป ฟ้าบนี่เป็นการรีวิวพิเศษนะครับ นั่นก็คือรีวิวฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของ Digitalmonster นะครับผม สิ่งที่เราจะมีรีวิวในวันนี้นะครับ นอกจาก Digitalmonster X Version สาม นะครับ นี่ก็คือ Digitalmonster Art-Book นั่นเองนะครับผม ซึ่งณตอนนี้ออกมาทั้งหมด สาม เวอร์ชันด้วยกัน อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ นั่นก็คือ Digitalmonster ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนั่นเองครับ ก็คือ Art-Book ตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งถึงเวอร์ชันห้า และเวอร์ชันยี่สิบ ปีนะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปของเทียราโนมอนเองนะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นรูปของดิจิมอนที่ออกมาฉลองครบรอบ คืออากุมอนเนี่ยเป็นตัวแรกอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็คือดราโกมอนนะครับ เป็นดิจิมอนที่ออกมาฉลองครบรอบ สิบ ปี Digitalmonster นั่นเองนะครับ ต่อด้วยแฮกมอนนะครับที่ออกมาฉลองครบรอบ สิบห้า ปีซูบามอนนี้ก็จะออกมาฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี โดยดิจิมอนแต่ละตัวนี้ก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันนะครับ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ นี่เห็นไหม artwork สวยมาก ไม่ใช่แล้วนะฮะ มันเป็นปกขาวๆโล้นๆไม่มีอะไรนะครับ เปิดมาก็จะเป็นเชียราโนมอนนะครับ ที่เป็นรูปลักษณะแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลนะครับ ทรี ดี โมเดลนั่นเองนะฮะอ่า ต่อมานะครับ Digital Monster Art Book เวอร์ชัน Pendulum นั่นเองนะครับผม ซึ่งหน้าปกนะก็จะเป็นรูปของ Holy Angemon นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนจากลายเส้นเป็นตัวดิจิมอนที่ลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดมาก็ขาวอีกแล้วไม่ใช่นะ อ่า เปิดมานะครับ นี่ก็คือตัวอย่างด้านหน้าสุดเลยนะครับ เราก็จะได้เห็นดิจิมอนทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน ซึ่งดิจิมอนทั้ง หก ตัวนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวชูโรงสำหรับ Digimon Pendulum นั่นเองนะครับ ซึ่งได้แก่ Nature Spirit Deep Server Nightmare Soldier นะครับ Wind Guardian Metal Empire และ Virus Buster นั่นเองนะครับผมเอาละครับ เราเดินทางมาถึง Digital Monster Art Book เวอร์ชันสุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือ Digital Monster Art Book เวอร์ชัน X นั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับผมคิดว่า Digital Monster Art Book ยังคงมีอยู่นะครับ เพราะว่าณตอนนี้นะครับ Digimon Pendulum Z ได้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมี Art-Book ด้วยนะ แล้วไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Digital Monster Art Book เวอร์ชัน X เนี่ย กว่าจะออกมาก็ล่อไปซะตอนที่ Digital Monster X เวอร์ชันสาม ออกนะครับผม ซึ่งออกมาพร้อมกันเลยทีเดียวนะ โดยรวมนะครับหน้าปกนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นตัว Alphamon นั่นเองครับสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ รวมถึง Dukemon X Antibody นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นตัวร้ายของเรานะครับ นั่นก็คือ Diabolomon X Antibody นั่นเอง ซึ่งต่อสู้อยู่กับ Royal Knight ทั้ง สาม ตัวนะครับ นั่นก็คือโอเมกามอนอัลฟามอน แล้วก็ดุกมอนนั่นเองนะครับผม เล่มเนี่ยผมชอบที่สุดเพราะว่ามันเป็นสีที่ผมชอบนะครับ สีเนี่ยก็คือแบบสีน้ำเงินตัดกับสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวดิจิมอนที่โผล่มาในปกเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยนะครับ นั่นก็คืออัลฟามอนนั่นเองนะครับผมนะครับ เปิดมาปั๊บ นี่ เราก็จะได้เห็นนะครับเหล่าบรรดาดิจิมอนที่อยู่ในหน้าตาแพ็กเกจของ Digitalmonster X แต่ละเวอร์ชันนะครับผม ไล่ตั้งแต่ Wargreymon Metal Garurumon นะครับ ที่อยู่ใน Digitalmonster X เวอร์ชันหนึ่งนะครับ Demon X Antibody แล้วก็ Lucemon X Antibody นะครับ ที่จะอยู่ใน Digitalmonster X เวอร์ชันสอง นั่นเอง รวมไปถึงกันคูมอน และก็ X Summon X Antibody ที่จะอยู่ใน Digitalmonster X เวอร์ชันสามนั่นเองนะครับผม เอาละครับ แล้วก็มาถึงตัว Art-Book ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับไม่ใช่ Digitalmonster Art-Book นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น Art-Book ที่มากับเกมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Digimon Story Cyber Sleuth Hacker Memory Digimon ยี่สิบ Anniversary Box นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าในนี้ก็จะมีหนังสือเรียกได้ว่าแทบทั้งหมดของ Digimon Story เลยก็ว่าได้นะครับผม และนี่ก็คือหนังสือ Digimon Story Visual Art Book นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น Art-Book อีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผม เปิดมาข้างในกันดีกว่านะครับ มาขึ้นมาก็จะเป็น Index นะครับ และตรงนี้ก็จะเขียนพวก ไล่ตั้งแต่ปีที่ผลิต Digimon Story มาเลย เอาละครับ และนี่ก็คือการรีวิวพิเศษนะครับ ที่ผมทำออกมาเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปี Digitalmonster นั่นเองนะครับ ผมอยากให้ทุกคนอย่าไปจำสลับกับวันที่ หนึ่ง เดือน แปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบที่ยาวนานมากๆเลยนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ก็จะมีการเปิด Pre-order สำหรับเจ้าตัว Digivice ของ Digimon Adventure ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผมใครที่กำลังหาร้านที่จะ Pre-order นะครับ ก็ลองไปหาร้านดูกันนะครับ ซึ่งนอกจาก Digimon จะมีของเล่นที่ออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการ์ดก็ดี เป็น figure ก็ดี เป็น Pramo ก็ดีนะครับ ณตอนนี้ก็ยังมี Digimon ซีรีส์ที่ออกมานั่นก็คือ Digimon Adventure ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู Digimon Adventure ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ Digimon Adventure ปี สองพันยี่สิบ นี้ได้เดินทางมาถึงตอนที่ สาม แล้วนะครับ ใน สิ้นเดือนนี้ก็จะเดินทางสู่ตอนที่สี่ และก็เป็นตอนใหม่ที่ยังไม่เคยฉายด้วยนะครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับผม เป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่สนุกแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมได้รับชมกันนะครับ โดยเฉพาะเหล่าแฟนๆดิจิมอนทั้งหลายนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า Digimon Adventure Last Evolution Kizuna ที่กำลังจะฉายในประเทศไทยในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้เป็นบทสุดท้ายของ Digimon Adventure นะครับ ผมขอบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่บทสุดท้ายที่ปิดฉาก Digimon Adventure ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม ส่วน Digimon Adventure ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เป็นการเปิดบทใหม่อีกครั้งสำหรับ Digimon Adventure นะครับ ไทจิก็จะอยู่คนละจักรวาลกันนะครับ เพียงแต่ว่าเขาก็ยังนำตัว character นำตัวดิจิมอนของ Digimon Adventure ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มาทำใหม่นั่นเองนะครับผม ยังไงใครที่ยังไม่เคยดู Digimon Adventure สำหรับใครที่เพิ่งจะมารู้จัก Digimon Adventure นะครับ ผมแนะนำ Digimon Adventure ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม สำหรับวันนี้ผม แอดฮิโรชิ ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ผมแสงอาจจะ drop ๆแล้วนะตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ เดี๋ยวไปเพิ่มแสงให้นะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้เราเหล่าแอดมิน Digimon Chronicle Thailand ด้วยนะครับ เราสัญญาว่าเราจะพยายามหาข่าวสาร อัปเดตข่าวสาร แล้วก็นำเสนอข้อมูลในโลกดิจิมอนให้ทุกคนได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ไปละจ้ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
無限大な夢の
กว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่เรื่องราวแห่งการผจญภัยถูกเปิดออก
そうさ愛しい思いも負けそう
และศึกครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไร ผู้เด็กที่ถูกเลือกกับเหล่าดิจิมอนจะมีโชคชะตาลงเอยแบบไหน
翼でもきっと。
ร่วมแสดงพลังแห่งสายสัมพันธ์ไปพร้อมกับบทสุดท้ายของการผจญภัยในครั้งนี้ได้กับ Digimon Adventure Last Evolution Kizuna สิบหก กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ไทจิ